สร้างคลิป Reels เพื่อหารายได้นะคะ เข้า Facebook ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เรามาสร้างคลิป Reels กันค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดปัดไปนิดนึงนะคะ เราจะเห็นว่าการสร้างคลิป Reels วิดีโอสั้นนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อปรากฏแบบนี้ขึ้นนะคะ ให้เราไปที่สร้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเลือกหลายรายการได้ คลิกตรงนี้ค่ะ เมื่อคลิกตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกนะคะ เราก็เลือกที่เราจะโพสต์ได้เลยค่ะ ดูนะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ พอถัดไปแล้วนะคะ มันก็จะเข้าคลิปเสียง ทีนี้เสียงเพลงเป็นเพลงที่เราต้องการหรือไม่นะคะ ให้เรากดถัดไปได้เลยค่ะ หรือข้ามไปก่อนก็ได้นะคะ เมื่อเราต้องการแก้ไขเสียงให้เรามากดตรงนี้นะคะ เสียงคลิกเลยค่ะ เข้ามาแก้ไขนะคะ เข้าแก้ไข ทีนี้เสียงเพลงที่เราต้องการใช่เสียงเพลงที่เราต้องการหรือไม่นะคะ กดดูค่ะเราสามารถเลือกเพลงอื่นนะคะ สไลด์ดูเพลงที่เราชอบเพลงอื่น กดเพลงดูก่อนก็ได้นะคะถ้ายังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการก็กลับไปใหม่ค่ะ เลือกใหม่นะคะ หรือวิธีการหนึ่งให้เรากดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้คือเพลงที่เราอยากจะเข้าไปที่เราได้เป็นเสียงที่เราบันทึกไว้นะคะ เพลงที่เราบันทึกไว้ เรามาดูกันค่ะว่าเราต้องการเอาเพลงไหนนะคะ สมมุติว่าเราต้องการเพลงณหน้าทองกดไปเลยค่ะณหน้าทองนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการพิมพ์ให้พิมพ์ตรงนี้นะคะเอฟเฟกต์หรือสติกเกอร์หรือเราจะบันทึกคราวนี้ในเคสนี้ไม่ขอกดข้อความนะคะ ขอถัดไปเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่นะคะ ตรงนี้นะคะ สวนหน้าบ้าน ดอกไม้ฤดูร้อน ก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้กดนี่ค่ะ ใส่แฮชแท็กนะคะ ใส่ชื่อเพลงที่เราเลือกเมื่อกี้ก็ได้นะคะ เขาหาเจอเรานะคะ แชร์ได้เลยค่ะ กดตรงนี้นะคะ แชร์ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย